ค่ะ อันนี้แตงกวาค่ะ เอ้ย อันนี้แตงร้านค่ะ พริกกำลังแตกยอดสวยงามค่ะ เจ๊พรปลูกไว้ อันนี้ต้นหอมค่ะ เจ๊พรปลูกไว้ ต้นหอม อันนี้ จะมะเขือยาว กำลังสวย เพราะเจ๊พรใส่น้ำหมักขี้วัวนะคะเนี่ย สวยงามค่ะ อันนี้ ใบเมืองรักค่ะนี่ เจ๊พรใส่น้ำหมักนี่มะเขือยาวกำลังสวยจากยอด ไต่ตาย ฟื้นมา สวยงามค่ะ นี่ค่ะพริก พริกเจ๊พรปลูก ไว้ค่ะ กำลังมะเขือเปราะค่ะนี่ออกลูกด้วย ค่ะมะเขือออกลูกมะเขือเปราะสวยค่ะ สวยงาม อันนี้มะเขือเทศ นี่เจ๊พรปลูกไว้ค่ะ มะเขือเทศ กำลังสวยค่ะ อันนี้มีพริกกับครึ่งช่าย นี่ค่ะ ครึ่งช่ายกำลังงามนะคะเนี่ย กำลังจะโตค่ะ นี่ ครึ่งช่าย ค่ะ นี่หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง พริกค่ะพริกงามค่ะ ผักกาดขาว เพี้ยขึ้นผักกาดขาวเพี้ยอ่อนขึ้นอันนี้คือกระหล่ำค่ะเจ๊พรปลูกไว้ กระหล่ำสวยงามต้นใหญ่มากค่ะ ค่ะอย่างนี้แหละสี่ห้าต้นค่ะ กระหล่ำ พริกค่ะพริกสวยค่ะต้นใหญ่อวบ พริก นี่ค่ะกระหล่ำต้น สวยงามค่ะผักกาดเขียวค่ะ มะละกอค่ะ ค่ะเจ๊พรปลูกไว้ค่ะ สวยงาม นี่ นี่ค่ะแตงกำลังเป็นลูกนะคะเนี่ย ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> แตงกำลังเป็นลูกค่ะ หลายลูกอยู่ค่ะเนี่ย ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ แตงกำลังเป็นลูกค่ะ ดูเจ๊พรจะถ่าย ถั่วฝักยาวลูกใหญ่มากค่ะ ให้ดูนะจ๊ะค่ะ ค่ะลูกใหญ่จริงๆนะ พรยังไม่เคยเห็นลูกใหญ่ขนาด นี่ค่ะ ใหญ่มากค่ะ ดูสิคะยาวด้วยค่ะ นั่นเจ๊พรจะเอาไว้ทำพันธุ์ ค่ะทั้งยาวทั้งใหญ่ ดูค่ะ โอ้โหใหญ่มากค่ะ ทั้งยาวทั้งใหญ่ มีอยู่ลูกหนึ่งทั้งยาวทั้งใหญ่เมื่อวานเจ๊พรเด็ดไปแล้ว หลายลูก แต่อันนี้ใหญ่ที่สุดเลยนี่ค่ะ ใหญ่มากไม่เคยเห็นดอกยาวใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่จริงๆเท่านิ้วก้อยเลยค่ะ ใหญ่กว่านิ้วก้อยเจ๊พรอีกค่ะ เฮ้ย ใหญ่ยาวโอ้โหนะคะ น้ำหมักขี้วัวค่ะเจ๊พรหมักไว้เป็นปีแล้วค่ะ เจ๊พรเอามาราดราดไว้ แล้วก็ นี่ค่ะโอ้โห อันนี้มะระขี้นก เกิดเอง กระลำ ค่ะ เนี่ยสวยงามค่ะ เนี่ยผักกาดเขียว ผักกาดเขียวเขาเป็นเพี้ย เจ๊พรทำยาฉีดแล้ว ตายค่ะนี่ นี่ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดเจ๊พรปลูกไว้ ข้าวโพด นี่ค่ะข้าวโพดค่ะ สวยงามค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยววันหลังเจ๊พรจะ ไปพาไปทำน้ำหมักขี้วัวค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเปราะมีต้นหนึ่งสวยมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันหน้าเจ๊พรจะ ถ่าย น้ำหมักขี้วัวให้ดูนะจ๊ะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ เจ๊พรจะทำสวนค่ะเจ๊พรย้ายเบี้ย กะหล่ำค่ะ